เป็นไรเจ็บเหรอ
มีแต่คนบอกว่าใช้แอปยืดขาแล้วขายาวอะไรแบบนี้ไม่รู้จักเลยแอปอ่ะ
อะไรยืดจริงปะ
นี่เป็นคนตัวสั้นนมแล้วก็ขาเลยเห็นไหม
เฮ้ยจริงอะนมแล้วก็ขาโอ้โหใกล้กันเลยเป๊ะ
ยาวเกิน
นี่ของจริงนะคะอันนี้โดนกล่าวหามากที่สุดว่าเป็นขาปลอมนี่ควงให้ดูด้วยมือ ออกไป ออกไป
ขาจริงฉันไม่เคยใช้แอปตัวสั้นขายาวของจริงเขาใส่
แม่ทั้งนั่งยันยืนยันขนาดนี้แล้วเราต้องเปิดตัวเธอเลยดีกว่านะครับขอต้อนรับผู้หญิงที่มีขายาวที่สุดในประเทศไทยคุณอ๋อมสกาวใจ
เดินมาค่ะพี่อ๋อมเดินมาค่ะหมุนตัวแล้วหดขาค่ะพี่อ๋อม หนึ่งทีจัดไปหนึ่งดอก
นั่นไง
หมุนตัวค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อ๋อม เชิญ
ไม่อยากยืนใกล้เลยอ่ะ
พี่ย่าต้องหลบไปอยู่หลังเก้าอี้ค่ะเพราะพี่ย่าขาป้อมค่ะ
ใช่ไม่แล้วบอกทีมงานแล้วนะว่าวันนี้ขอขายาวค่ะเขาบอกว่าขอใส่กระโปรงสั้นๆจะได้มาเทียบกับอ๋อมไง
เอาหนูสั้นบ้าง
ปิดก่อนเอาสคริปต์
ก็ไม่ได้อยู่ดี
คือตอนนี้เนี่ยถ้าดูอยู่ทางบ้านจากทางบ้านเนี่ยผมกำลังดูภาพในจออยู่เนี่ยนะฮะจะรู้สึกว่าขาอ๋อมเนี่ยก็ไม่ได้ยาวมากแต่ถ้าคุณอยู่ในสตูดิโอกับเราเห็นสดๆตรงนี้เนี่ย จะรู้ว่ายาวมาก
แล้วเป็นคนขาเรียวมาก
คือ
เป็นคนตัวไม่ได้สูงขนาดนั้นนะไม่ได้เป็นนางแบบขนาดนั้นแต่ว่าคือช่วงขาโคนอยู่ตรงนี้
นี่คุณผู้ชมโคนเริ่มตรงนี้
โคนขาจะอยู่ตรงนี้
โคนเริ่มตรงนี้
นี่จริงๆเนี่ย
ที่เห็นนี่ขาหมดเลยครับ
เนี่ยหนูอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยขาพี่กาวคือเป็นคนตัวสั้นไง
เดี๋ยวนะอ๋อมสูงเท่าไหร่
167 68 48
นี่ เนี่ยนี่คือ
นี่คือโคนขาอยู่นี้
บางคนเขาบอกว่าเขาดูภาพอ๋อมแล้วก็ถามว่าเอ๊ะจากคอนี่เป็นขาเลยหรือเปล่ามันติดกันเลยไม่มีนมหรือเปล่า
แล้วก็มีนม
แต่ว่าไม่มีเอว
ไม่มีเอวนมแล้วก็ขา
พิการเบาๆ
ไม่แต่ขาสวยมากเลยอ่ะ
ไม่เห็นได้ข่าวว่าแม่เคยบอกว่าประกวดนางงามไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าพิการ
นี่ไงพิการยังไง
เพราะว่าเป็นคนแบบว่าสรีระแปลกๆอ่ะคือเป็นคนตัวสั้นอ่ะเวลานั่งอ่ะเห็นไหมเวลานั่งเกาจะเตี้ยกว่าธัญญาแหละ เห็นไหม
นี่ไง
จริง
ดูภาพกว้าง
จริงเห็นไหมเกานั่งปุ๊บเกาเตี้ยกว่าธัญญาเลย
แต่ว่าช่วงตัวช่วงบนนี่จะสั้น
ช่วงบนสั้นแต่ว่าช่วงขามันยาว
แต่อย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยสั้นเสมอเนาะ
ใส่ชุดแล้ว
จะบนหรือล่างก็สั้น
ช่วยดูหน่อยช่วยดูจากกล้องหน่อยหนูทำละเนี่ยเห็นไหมมันเป็นมุมกล้องมันทำได้
เรามาวัดดีกว่า
นี่มีสายวัด
เรามาวัดนี่
พี่หอมรายการหนูไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก หนูก็เกลียดโปรดิวเซอร์รายการนี้เหมือนกันแต่หนูไม่รู้จะทำไงหนูต้อง
คือทีมงานเนี่ยเน้นมากว่าต้องวัด
เลย
เราต้องวัดตั้งแต่โคนเลยนะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยวัดขาคนนะเดี๋ยวนิ้วหรือเซน
เซน
พี่ย่าก่อนเชิญ
โอเค
เขาอยากให้วัดธัญญาก่อน
ค่ะพี่ธัญญา
ขาของ
ไม่ต้องมานะคะไม่ต้องมาเทียบกันนะคะ
พี่ย่าคะอย่าอิจฉาเพื่อนฝูงค่ะ
ขาคุณเริ่มตรงไหน
นี่ถ้าสะโพกเชิงกรานนะใช่ปะเราอาจจะสะโพกเชิงกราน
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนครับ
นี่
เซนเนาะ
เซน โอ้ยแต่ละน้องค่ะเดี๋ยวตัดสูตรให้เพื่อนพี่ดี
เดี๋ยวสิขอจีบโพสต์นิดนึง
อ่ะแล้วมันจะจริงไหม
พี่ย่ายืนเป็นธรรมชาติค่ะ
แล้วมันจบตรงไหนกุ๊บกิ๊บ
ตะตุ่มไหมตะตุ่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 ม
ตะตุ่ม
ตะตุ่มสิ
ตะตุ่ม
งานนี้ไม่เคยเจอ
เดี๋ยวช่วยจับ
ขอบคุณครับ โอเค
นี่หยุดนี่
89 ครับ
89 เซนโอเค
ต่อไป
เก็บ
ชุดทุกคนช่วยปิดทีวีแล้วก็หลับไปก่อนแป๊บนึงได้ไหมคะ
แล้วครับ89 นะฮะ
89 โอเค
อย่าตกย้ำดิ
เริ่มตรงไหนเริ่มตรงไหน
เอาตั้งแต่นมได้ไหมไม่ได้ใช่ปะ
ตรงไหน
กระดูกเชิงกรานอาหารก่อน
นี่จับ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 เมื่อกี้ของธัญญา89
เอ้ยหนูยาวไปถึงพื้นข้างหน้าได้ปะ
ของกิฟเนี่ย83 83 83อ๋อมสกาวใจ
อ๋อมสกาว
ใจอย่าแพ้กุ๊กกิ๊บนะคะ
เริ่มตรงไหนครับอ๋อมเริ่มตรงไหน
เริ่มนี้
เริ่มนี่นี่คุณจับคุณจับคุณจับ
เนี่ยกระดูกเกาอยู่เนี่ย
อุ้ยพี่กาว
คุณจับไว้คุณจับไว้
พี่กาวนะเป็นคนพิการนะคะ พี่กาวขายาวมาก
ตะตุ่มนะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
โอ้ย
โอ้ my god
100อ่ะ
เฮ้ย
ร้อย
ร้อยอ่ะ
ร้อย
โอ้
ของอ๋อม100 เซนของธัญญา89 และของกุ๊บกิ๊บ83 เก็ตนั่นแหละว่าภาพที่เธอโพสต์นั้นขาเธอจริง
โอ้
ค่ะ
ทุกคนต้องหยุดเมาส์นะคะ
ขาเธอจริง
ได้แล้ว
แล้วถ้าดูช่วงเอวเนี่ยเห็นป่ะช่วงเอว
ช่วงเอวยาวจะเป็นอย่างนี้ไงคือช่วงเอวเก่าคือไม่มีอ่ะอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะเนี่ยนี่คือเนี่ย
เอาอย่างนี้
นมนี่ค่ะนี่ค่ะ
พี่อ๋อม
ขาม่วงมาจากนม
พี่อ๋อมเอาอย่างนี้ดีกว่าเราบอกได้แล้วว่าพี่อ๋อมไม่ได้ใช้แอป
แล้ว
ถ้าอย่างนั้นพี่อ๋อมทำยังไงมีเทคนิคในการถ่ายรูปไหม
เทคนิคเหรอคะคือจริงๆแล้วรูปส่วนใหญ่เนี่ยคุณสามีถ่ายด้วยแล้วก็อันเนี้ยสามีถ่าย
เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นเลนส์วาย
ไม่ก็ใช้กล้องนี่มือถือปกติเลย
iPhone ปกติ
ใช่
ไม่ได้ฟิลเตอร์ไม่ได้
ไม่มีแต่ถ้าถามว่าแต่งภาพให้มันแบบว่าเป็นสีสันให้มันเป็นแบบเนียน smooth อะไรเงี้ยเราทำ
ขอกลับไปภาพเมื่อกี้นี้นะครับภาพเมื่อกี้นี้ที่พิงกำแพง
อันนี้เราใส่ชุดเห็นเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ย
หลังนี่คือปกตินี่คือไซส์ปกติ
ใช่
นี่แต่ต่อให้ไม่ต้องแบบใช้มุมใช้อะไรแค่นั่งแค่นี้แล้วก็ดูขาเขายาวมาก
ไม่เราจะบอกว่าอย่างเงี้ยมันไม่สามารถยืดได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ชุดเดียวกันเลยนี่วันนี้ใช่ไหม
ชุดเดียวกันเราจะบอกว่าเวลาคนที่เขาใช้แอปยืดขาเนี่ยเขาจะต้องยืนตัวตรงแล้วเวลายืดมันจะได้แบบว่าเหมือนไม่มีอะไรที่
ไม่งั้นบ้านเบี้ยว
ไม่งั้นบ้านเบี้ยวแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเอนนั่งอย่างเงี้ยหรือว่าเรานอนอย่างเงี้ยมันไม่สามารถยืดจากนอนอย่างนี้ได้ไง
หนูเคยเห็นรูปหนึ่งพี่อ๋อมนอนอยู่บนต้นไม้ใครจะไปยืดได้
มันยืดไม่ได้
คุณต้นไม้คุณนอนเป็นทาซานอยู่บนต้นไม้
นี่ไม่ได้
มันยืดไม่ได้
อ๋อมช่วยสอนเทคนิคแบบสดๆในรายการหน่อยได้ไหมอย่างแบบขาป้อมๆสั้นๆอย่างเงี้ย
นึกถึงโปสเตอร์หนังที่กำลังจะเข้าฉายชื่อเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องหนังที่นักเล่นอ่ะ
อ๋ออาบาต
อาบาตที่มันเป็นเปรตอ่ะ
คุณไม่ว่าคุณอ๋อมสกาวใจเป็นเป็ดค่ะ
ไม่ได้ว่าอ๋อมแต่ว่าขาจะยาว
ใช่เป็นเป็ดจริงๆ
ถ่าย
สอนหน่อยสอนคลิปหน่อยอ๋อม
คือจริงๆอ๋อมก็ถามคุณสามีนะว่าเวลาถ่ายให้ขายาวถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่กิ๊บไป
เขามีท่ามี
เราต้องยืนตรงนี้
นี่
เราก็จะบอกว่า
น้องเขาบอกว่าให้เรายืนตรงนี้แล้วกิ๊บอยู่ตรง
ไหน นางยืนตรงไหน
น่ะตรงนั้น
อ๋อโอเคโอเค
แล้วทำยังไงต้องทำยังไงให้ขายาว
ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราถ่ายกดได้ยังไงมันก็สั้นถูกไหมคุณผู้ชมถ่ายอย่างเงี้ยยังไงขาสั้นแน่นอนอ่ะเราจะถ่ายกดให้ดู
ถ่ายกด
พี่อ๋อมคะอย่าทำร้ายน้องมากเกินไปนะ
นึกออกไหมถ้าเกิดเราถ่ายมุมกดยังไงขาจะสั้น
ต้องเสย
มันจะนิดนึงเงยกล้องนิดนึง
เรารู้จักกันต้องให้
เดี๋ยวจะถ่ายให้สวยมากเลยค่ะคุณน้อง
สั้นสั้นดีไหมกุ๊บกิ๊บ
เห็นไหมอันนี้ถ้าเกิดถ่ายมุมนี้
น่าสงสารจริงๆ
สั้น
ขอแบบ
คราวนี้มามุมยาวบ้าง
มุมยาวนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่าถ่ายให้เห็นเลยว่ามัน
ต้องยังไง
ยาวเราต้องดูมุมด้วยนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนทำไงให้มันยาว
ก็คือเราอาจจะต้องแบบเงยเราไม่ต้องแบบว่าช้อนขนาดนี้นะไม่ต้องขนาดนี้
ไม่มีการช้อน
มาคือช้อนได้ในบางท่าที่เราถ่ายแต่ถ้าเกิดเราช้อนขนาดนี้มากๆอย่างเงี้ยบางทีทำให้เราอ้วน
ครับ
อย่างเงี้ยมันจะอ้วน
อย่าช้อนมาก
เราอย่าช้อนมาก
ทุกคนต้องเร็วนะคะ ตอนนี้ตะคริวกินเต็มขาแล้วนะคะ
เราอาจจะต้องบอกว่าเงยกล้องนิดนึงค่ะ
เงยกล้องนิดนึง
นิดนึงค่ะนี่ค่ะ
โอ้อันนี้ดูยาวจริง อันนี้ดูยาวจริง
นางเขมวด้วยใช่ไหมคะ
ยาวจริง
ไปหมดแล้วค่ะ
ไหนดูสิ
คุณคิดดูในมอนิเตอร์โอเคไหมยาวไหม
ยาวเห็นไหมไม่แต่ว่า
เทียบจากรูปเมื่อกี้ไง
จริงๆอะหนู
อันนี้สั้นมาก
ทุกคนคะ
ไหม
ไม่เอาเนาะ
อันนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาอันนี้สวยคือเอาจริงๆมันมีเทคนิค
มันมีเทคนิคแต่ละคน
วู้ดดี้ขอลองถ่ายอ๋อมหน่อยได้ไหม
ได้
นั่งตัวนั้น
คลิปสวยเนาะ
อยากจะลองดูว่าถ้าเกิดถ่ายปกติเนี่ยของอ๋อม
อ๋อมปกติก็ยาวเหอะ
นี่ไง
นี่ไงเอ็นนิดเดียวเอง
โหอยู่ยาวมากแต่ลองแบบสั้นได้ไหม
ได้ลองสั้นเลยถ่ายให้สั้นๆเลยให้กุดๆเลย
ต้องยังไงครับอ๋อมสั้นๆ
มันกดไม่ได้ดูดิกดยังไง
ขนาดสั้นนี่มันยังมาครับคุณผู้ชมให้คุณดูนะฮะว่าของอ๋อมเนี่ยขนาดถ่ายแบบขนาดถ่ายใกล้ๆสั้นนี่ยังดูยาวเห็นไหม
มันยาว
สั้นนี่ยังดูยาวอยู่เลย
ก็ขาเขา100อ่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ย
โอ้โห
ยาวไหม
กลับมานั่งดี
ยาวล่าสุดที่อ๋อมบอกเลยบอกว่าถ้าใครมาเม้นนะวิจารณ์หรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แอปเนี่ยจะบล็อกเลยถูกไหม
บล็อกเลย
เขายังไงคะเขามาเม้นกันยังไงบ้างอ่ะ
คือเขามาเม้นยังไงอะคะบางทีเนี่ยคือถ้าเกิดเม้นปกติเราโอเคนะวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้แต่ว่าถ้าเกิดมันใช้คำพูดแบบเริ่มรุนแรงเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
บางทีหยาบคายเนาะ
หยาบคายแล้วก็มาพูดในสิ่งไม่ดีแล้วก็ แฟนคลับเรามาเถียงกันในนั้นอะ
รำคาญ
เออบางทีมันแบบเยอะไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกไปหลายทีแล้วบางทีศึกษาข้อมูลนิดนึงเราก็ลงคลิปอะไรหมุนขาให้ดูแล้ว
ใช่
ทำไมไม่ทำคลิปออกมาให้มันรู้กันไปอย่างเงี้ย
คือประเด็นเนี้ยคนอิจฉาไงเราดูเรายังอิจฉาเลยอะคือดูแล้วทำไมฉันเกิดมาขาจะ
อันเนี้ยใส่ชุดเดิม
แต่
อันนี้ลูกน้องถ่ายให้
ยอมรับเลยนะ ว่าในหมู่คนเพื่อนๆในวงการเขาก็พูดนะโอ้โหอ๋อมเนี่ยใช้แอปดูดิแล้วก็แชร์กัน แล้วเราก็เห็นตอนแรกเรายอมรับเลยว่าเรายังไม่ได้คุยกับอ๋อมไงเฮ้ยทำไมอ๋อมใช้แอป แต่พอวันนี้เรามาคุยกันเนี่ยแล้วเรามาเคลียร์กันเนี่ยเราก็รู้ข้อเท็จจริงว่าก็ต้องก็เสียใจนะ ที่ก่อนหน้านี้เราแบบเราเข้าใจว่าคุณใช้แอปไง
แต่ว่าหลายคนแหละเขาคงคิดว่ามัน
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะยาวขนาดเนี้ย
แต่มันเป็นไปแล้ว
มันเป็นไปแล้วอะ
ก็เอาเป็นว่าเคลียร์นะคะสำหรับทุกเรื่องในการขายยาวของพี่อ๋อม ก็อิจฉากันต่อไปแต่อย่าไปด่าเขานะคะ เพราะเขาบล็อกแล้วนะคะ
อ๋อมเนี่ยควรมีไว้ขูดเลขรู้เปล่า ของแปลกขนาดนี้เนี่ย
พี่อ๋อมคำถามสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาในเบรกนี้
ค่ะ
พี่อ๋อมคะจะมีลูกเมื่อไหร่ดีคะ
เออจริงเมื่อไหร่จะมีลูก
วันนี้เลยไหม <laughs> ไม่หรอกค่ะ
วันนี้
ก็คือตอนนี้ช่วงนี้รับงานอยู่อะค่ะถ่ายละครนะคะ แล้วก็พิธีกรเยอะแยะเลยมันไม่มีเวลาไง ก็อาจจะต้องแบบรอปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีเร็วๆนะหนูอยากเห็นอ๋อมอ๋อมน้อยขายาว
ไปติดตาม
ขาต้องสวย
อินสตาแกรมของอ๋อมหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
@อ๋อมสกาวใจฝากสวัสดีคุณสามีด้วยนะครับ
อ๋อม ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่อ๋อมที่มาทำให้ความฝันของผู้หญิงขาสั้นหลายคนเป็นจริงได้ค่ะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
ทำไม
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าว ไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะงั้นกดกดอ่ะกด